ด้านโน้นปีนี้ย้ายอยู่ด้านนี้
กินได้ปอกแล้วกลัวกลัวจะเหม็นคาปากนี่ระดับของหวานด้วย
มีพุทธสลัดด้วยนะครับ แล้วบอกได้ก่อนครับไม่ว่าจะย้ายไปอยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่
วุ้น วุ้นกะทิ
มุมอาหาร
ลูกค้าก็ยังตามติดไปถึงที่ทุกๆสถานที่ที่เขาได้ไปตั้งนะครับ
อร่อยหรือไม่อร่อยเห็นเนื้อแน่นทุกร้าน
ดูสิครับ
แน่นทุกร้าน
ครับผม อย่าช้านะครับถ้าท่านมาช้าของหมดท่านอดทานได้นะครับ พอเจอกันปีละครั้งเท่านั้นนะครับฉะนั้นแล้วนะครับมีเวลามาแล้ววันนี้นะครับ
ทิ้งรออยู่ตรงนี้นะแม่จะเดิน
เลือกชิมเลือกชม
นะ
เลือกช็อปนะครับ
พูดไปทัน
อย่าให้พลาดแม้แต่ร้านเดียวนะครับ ผมบอกได้เลยถ้าพลาดแล้วต้องรอถึงปีหน้าเลยนะครับ
ครับอ่ะอ่ะใครสะดวกตรงไหนเนี่ยส้มตำก็ฝั่งโน้นกันเราไปไม่ถึงนั่นแหละ พอพอไม่ถึงพอจะไปไม่ทัน
แหมเดินตามเดินตาม
ครับครับ
ครับมันมันอาจจะย้ายอารมณ์ต้องมุกเข้าไปหน่อยหนึ่งนะไม่แปลกใจสัญญาณนะครับ
มัน สุดเสียง ครับผมขอโทษทีที่ไปไม่ถึงนะเพราะสัญญาณมันหมดแค่นี้ฮะเอาแค่นี้จริงๆ
โอ้แล้ววันนี้ พี่ๆน้องๆเรานะครับช่วงนี้เป็นช่วงแบบช่วงอ่ะเวลาทานอาหารเย็นพอดี
ขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานน้ำยาป่า
โอ้โห นี่ครับ เยอะมาก
น้ำยากะทิแล้วก็เท้าไก่
มีน้ำยากะทิน้ำยาขาไก่เกลือเขียวหวาน ไม่มีน้ำยาปะพ่อนุ่มไหมครับแม่ ครับผม แม่บอกมึงวอนแล้วมึงวอนแล้ว
แม่แม่ค้าแม่ค้าไหน
ใช่เดี๋ยวผมถามว่ามีไหมเดี๋ยวผมจะได้พักเครื่องตัวนี้แล้วพรุ่งนี้ผมไปอีก แต่ผมบอกเลยครับฝากไว้ด้วยครับ น้ำยาที่อร่อยที่สุดในโลกต้องมาร้านนี้เลย
ต้องขอคุณแม่พรที่นันเท่านั้น
ครับผม
ครับผม
ราคาเริ่มต้นห้าสิบบาทเท่านั้นครับ
ครับผมราคากันเองมาตรฐาน
อ่า มีคนเครื่องอีกด้วยแน่แน่นอนเลยนะครับสนองนโยบายรัฐบาลแล้วก็ช่วยคนไทยประหยัดเงินที่รับประทานได้ครึ่งหนึ่งเลย
เมื่อกี้ไปซื้อไก่ย่างแล้วเขาบอกมีคนละครึ่งเราก็บอกให้รอก่อน ตอนนี้มันไม่มีคนตักอีกครึ่งตัว
ครับ
แล้วมีคนตักครึ่งนึงแต่ไข่ลูก
ไม่น่าแวะคุยด้วยพูดตรงๆ โอ้นี่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยของแท้นะครับต้องนี่ ถั่วฝักยาวเท่านั้น
ใช่ของแท้
เขาเรียกว่า
ยาวแล้วก็
ไม่ไม่มีเรื่องของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยต้องถั่วฝักยาว แม่ ผมเคยเห็นยาวขนาดเนี้ยที่ผมเคยเห็นแค่ครับผม ครับผมพอแล้วแม่ผมกินพูดไปแล้วฝากไว้ด้วยครับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอร่อยที่สุดในโลกของร้านนี้เลย
เดี๋ยวสุโขทัยแล้วก็ไปบางระยะ
นี่ก็ยังไม่ว่างมือเลยไม่ได้มาแวะคุยกันไม่ว่างมือจริงๆนะครับเปลี่ยนแวะติดขัดนะนะแต่มันติดขัดแล้วนะครับดูนะครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยดูครับ ดูที่แม่ค้านะครับ
ตามตามจะแม่ค้าแขนตรงนะ
กินที่มันยั่วยวนจริงๆเลยคุณเอ้ย เพราะว่าอะไร การันตีความอร่อยของเขาเพราะว่านี่ครับวัสดุทุกอย่าง สดเสมอ
ถ้าที่ชอบตำโคราชต้องมาที่นี่
ครับผม
เพราะตำโคราชจะจะเขาจะใส่แต่ เครื่อง เพราะ ลูกทุ่งจังหวัดอีสาน
อ๋อครับ
อันนี้โคราช
ผมดีครับเกี่ยวผมไม่ดีครับ
ผมก็
สบายครับ
แล้วจะมีมีโคราชของป้าเฟื่อง ป้าเฟื่องไปแล้ว
น้ำปลาเอาข้าวโพดตำกุ้งสดสุดยอดครับตำรวจนี่
หลายหลายร้านส่วนมากจะมีคนละครึ่งทั้งนั้น
ถ้าไม่อร่อยจริงไม่กล้านำเข้าขายที่นี่อย่างแน่นอนครับงานนี้นะครับ นี่ไก่ป๊อปข้าวผัด ไข่เจียวทรงเครื่อง นะครับ
มีข้าวตอกป๊อปอยู่ด้วย
ราคาเป็นกันเองครับฝากไปด้วยนะครับท่าน จะลิ้มลองรสชาติของร้านไหน เดินมาสอบมาถามมาชม มาลองชิมกันก่อนนะครับว่าอร่อยทุกกันไหม
อ่ะอิ่มอร่อย ครับอิ่มอร่อยในรสชาติอาหารกันแล้ว
อ่ะ
แล้วก็ไปอิ่มความบันเทิงกันมาก
อ่ะแล้วช่วงนี้ครับท่านทับพลานอาหารไปเรื่อยๆเอาไปอีกด้านหนึ่งตรงนี้ยังไม่เห็น นะครับโอ้โหนี่เองอยู่นี่เองหากันไม่เจอสวัสดีครับพี่ปีนี้มาอยู่นี่นี่เอง
หลบหลบมาอยู่นี่นี่เอง
แน่ อะไรนะ เจอหน้าจะถามเอามันไหม
ครับ อะไรนะ
เอามันไหม
ถามเราหรือถามเมีย
เฮ้ยเมียผมโดนโกหกตายไปเมื่อวานนี้ เอาแป๊บเดียวร้านนี้ครับเอามันไปครับไปแล้วดูนะครับโอ้ลูกค้ารอกัน
อ๋อ แล้วก็พูดได้หมด ครับ ขนมโบราณเนี่ยหาทานยากยิ่งยิ่งขนมตาลน้ำหอมเนี่ยทำจากตาลสดเลยเนี่ย
ครับ สดสดใหม่ๆนะครับ
ไหนขนมโค อ๋อนี่ขนมโคเหรอ
เราไม่มีการทำไว้วันนี้และขายวันนี้แน่นอนทำกันให้เห็นตรงนี้ ครับผมเท่านี้เลย
อ๋อน้องแหวนนี่ต้องมีน้องแหวนนะจ๊ะด้วยนะ
ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเอามันไม่ได้มาลองเอามันทางด้านนี้ไปชิมกันดูครับขอบคุณครับ
ก่อนจะเอามันก็เอาตังมาก่อนนะจ๊ะ
นี่ครับ ดูตัวอย่างดีๆจากร้านเอามันไหมครับนะครับ <laughs>
แม่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ